ส่องดาววิทยาคมนะครับจะเป็นการโชว์แปรขบวนก่อนนะฮะตามมาด้วยนาสีนวล จะร่วมไหมฮะจะมีการร่วมกันไหมครับ นำโดยคุณครู ชูเกียรติสิริดลนะครับจะเข้าพร้อมกันนะฮะเพราะว่าพื้นฐานของนักดนตรี นักเล่นเนี่ยก็คล้ายกันนะครับ ครับก็สังเกตดูนะครับเครื่องดนตรีที่ใช้ในการเล่นวงโยธวาทิตจะมีสามประเภท สังเกตดูประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้หรือ woodwind instruments นะครับเป็นเครื่องเป่าได้แก่ปิคโคโลท่านก็สังเกตดูนะฮะอะไรคือปิคโคโล โอโบ บาสซูนคลาริเนต เบสคลาริเนตอัลโตแซกโซโฟนเทเนอร์แซกโซโฟนบาริโทนแซกโซโฟนฟลูตและอัลโตคลาริเนตนะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้ต่อไปเป็นเครื่องเป่าทองเหลืองเรียกว่า brass instruments นะครับได้แก่ทรัมเป็ตมีแน่นอนครับในขบวนคอร์เนตครับทรอมโบนครับ ทรอมโบนและก็เฟรนช์ฮอร์นบาริโทนยูโฟเนียมทูบาและซูซาโฟนสุดท้ายจะเป็นเครื่องคุมจังหวะเรียกว่าเครื่องกระทบ percussion instruments ได้แก่กลองเล็ก กลองเทอร์เนอร์กลองใหญ่ฉาบไซโลโฟนกลองเทนสเปอร์ไทรแองเกิลกลองทอมบ้าและสุดท้ายกลองทิมพานีในนี้ไม่มีนะครับกลองที่นี่จะเป็นเครื่องใหญ่มากนะครับต้องตั้งกับพื้นนะครับบรรเลงตัวนี้ไม่มีนะครับ
ค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือการร่วมกันสองอำเภอระหว่างอำเภอส่องดาวและอำเภอเจริญศิลป์ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้สำหรับนักแสดงนะคะนักดนตรีทั้งหมดด้วยค่ะ
ครับชมชมเลยนะครับ เป็นการแปรขบวน หรือเรียกภาษาโยธวาทิตว่า display นะครับ เป็นการบรรเลงประกอบแปรแถว โดยผู้บรรเลงต้องเดินแปรรูปขบวนนะครับขณะนี้กำลังเริ่มแล้วนะครับ แปรรูปขบวนเป็นรูปต่างๆซึ่งก็ใช้เพลงที่บรรเลงให้เหมาะสม กับรูปแบบของขบวนนะครับตัวนี้มีการประกวดกันในระดับโลก นะครับในภาคอีสานก็โรงเรียน ราชสีมาวิทยาลัยนะครับเป็นเคยเป็นแชมป์โลกมาแล้ว ได้รับการสนับสนุนโดยอดีตพระเอกดังนะครับสรพงษ์ชาตรีนะครับจำนวนหลายล้านบาท ตรงนี้ที่แสดงอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า show band นะฮะ show band แปรขบวนนะครับ
ขออนุญาตขัดจังหวะนี้นะครับ เจ้าของรถทะเบียนกขหนึ่งเก้าเก้าสองสกลนคร พย สี่สี่แปดศูนย์สกลนครนะครับ ตอนนี้รถของท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับกิ่งไม้ล้มทับใส่นะครับ ไปที่รถด้วยนะ
ด่วนมากเลย นะครับวงโยธวาทิตนั้นเดิมนะครับ เดิมนั้นเป็นการ เล่นขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร นะครับเรียกว่าวงดุริยางค์ทหาร เกิดขึ้นเมื่อกลางคริสตศตวรรษที่สิบแปด นะฮะมีแตรวงเป็นวงดนตรีขนาดย่อม ในยุโรปสมัยกลางนั้นใช้ปี่ซองและทรัมเป็ตร่วมกับกองทัพในการออกสมรภูมินะครับ นะตอนนี้ก็แปรขบวนโดยใช้เพลงที่เหมาะสมแล้วครับ ครับเป็นความพร้อมเพรียงสวยงามแล้วก็ฮึกเหิมเร้าใจกันนี้ละฮะ ของ โยธวาทิตจริงๆครับ
มาดูนะครับจากสองโรงเรียนสองอำเภอ ศิลปะในการเข้าใจของดนตรีนั้น อยู่ในตัวครับ
นะฮะที่โชว์นี้เป็นเป็นเครื่องกระทบนะครับได้แก่กลองเล็ก มีกลองเทเนอร์นะครับมีกลองใหญ่ มีฉาบนะฮะ ที่บรรเลงอยู่ในขณะนี้ครับ
ต้องบอกว่าเก่งจริงๆค่ะท่านผอ.คะเพราะว่าเดิมทีนั้น ข้อมูลแจ้งว่าเฉพาะ โรงเรียนบ้านนาศรีนวลนะคะพอเจอส่องดาววิทยาคมอำเภอส่องดาวก็สามารถที่จะร่วมกันได้อย่างสวยงามค่ะ
ครับอีก แถวตรงข้างๆก็จะเป็นประเภทเครื่องเป่าทองเหลืองนะครับที่สังเกตดูมีทรัมเป็ตนะครับ คอร์เนตทรอมโบน French horn นะครับ แล้วก็เครื่องอื่นๆแล้วก็มีเครื่องเป่า ลมไม้อยู่นะครับปิโคโลที่สังเกตดูนะครับ
หลังจากจบการ โชว์วง โยธวาทิตจากสองโรงเรียนนะครับก็จะเป็นการแสดงพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ เหรียญทองแห่งภาคอีสานนะครับ การแสดงจากโรงเรียนทุ่งมนทาสวิทยา ตอนนี้นักแสดงนั้นเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนต้านภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งนะคะครั้งที่เก้าประจำปีพุทธศักราช
ครับผมครับสุดยอด
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
เอาละครับเริ่มมาอีกจังหวะหนึ่งฮะจังหวะ จะเร็วขึ้นนะครับ ตัวควบคุมนั้นก็คือกลองใหญ่เรียกว่าเบสดัมนะครับ
เป็นการผสมผสานที่สวยงามมากเลยนะคะ ระหว่างอำเภอเจริญศิลป์และอำเภอส่องดาวค่ะ
ก็หาชมได้ยากครับท่านครับเป็นการ ฝึกที่ยากมากนะครับใช้งบประมาณเยอะด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสำหรับนักแสดงด้วยนะคะต้องขอเรียนว่า มีความเข้าใจทางด้านดนตรีจริงๆนะคะเจอกันก็สามารถที่จะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ผสมผสานกันได้ออกมาอย่างสวยงามค่ะ
ครับผมผู้ควบคุมวงวันนี้ก็คือท่านคุณครูชูชาติสิริดลนะครับจากโรงเรียนบ้านนาศรีนวล นำโดยท่านบริการพงศวัสดิ์คำผิวและก็ส่องดาววิทยาคมครับท่านบริการนิวัฒน์สุวรรณชัยรบครับผม ยังไม่หมดนะครับ มีเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ผู้ฝึกสอนจะคิดรูปแบบในการแปลขบวน นะครับการการเล่น display หรือโชว์ show band เนี่ยสามารถคิดได้ นะครับหลายรูปแบบนะครับ ไปน่าจะเสร็จแล้วท่านวีระ น่าจะจบแล้วครับ
ชุดฟ้าขาวนะคะมาจาก ทางมาจากส่องดาววิทยาคมนะคะ ฟ้าขาวนาสีนวลค่ะขออภัยค่ะ
โอ้โห
ฟ้าขาวจากโรงเรียนนาสีนวลนะคะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่แล้วก็เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะหนึ่งเดียวในสพปสกลนครเขตสองค่ะและ
ฟ้าขาวนาสีนวลนะฮะ ครับ เริ่มตั้งแต่ก่อนประถมใช่ไหม
ชุด ใช่แล้วค่ะ
อนุบาลจนถึงม
ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม
หก
หก นะคะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะสำหรับชุด
เออครับ
แดงดำนะคะจากส่องดาววิทยาคมถึงแม้ว่าจะอยู่สังกัดสพมนะคะแต่ว่าเราก็ยังรักยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ
โอเคครับจบไปครับคือได้เห็นการ